อันนี้จะเป็นฮั้วนะทุกคน จะเป็นฮั้วแบบว่าล้อมไว้บ่ให้งัวหรือว่าบ่ให้ควายออกมาอยู่นอกเนาะ สบายดี สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เนาะ อาบูแพกะมาอยู่นาเนาะ ซึ่งห่างหายไปโดนเลย บ่ได้พบ บ่ได้มาทักทาย FC โดนโดนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะ อาบูแพมากับรถไถนาเนาะ คือมื้อนี้อาบูแพจะมาสร้างตูบอยู่นาเนาะ ซึ่งเนื่องจากว่าตูบเก่าหั้นนะ มันเก่าแล้ว มันเก่าโดนโดนแล้วทุกคน ประมาณแบบว่าหลายปีแล้ว ตั้งแต่อาบูแพยังน้อยแหละ เขาสร้างเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันก็เลยแบบมันอยู่บ่ได้หั้นนะ ก็เลยว่าม้างตัวเก่า แล้วก็เฮาจะสร้างตัวใหม่เนาะ ซึ่งตอนนี้เฮาก็ตั้ง บ่ว่าจะเป็นไม้หรือว่าสังกะสีอิหยังหลายๆ อย่างเอามาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮายังบ่ได้สร้างเทื่อ เพราะว่าเฮามากับอีแม่คนหนึ่ง แล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งเนาะ ซึ่งมีแต่สามคน แล้วก็สร้างก็บ่ได้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะมาแบบมาเบิ่งพื้นที่ พื้นที่หั้นแหละ มาเบิ่งพื้นที่ว่าบ่อนใดที่แบบว่าสามารถสร้างได้เนาะ ซึ่งตอนนี้อาบูแพจะพาทุกคนไปเบิ่งอยู่ลุ่มนำกันเนาะ ว่าอีแม่กับน้องชายหั้นเฮ็ดหยังเนาะ นี่บรรยากาศอยู่นานะทุกคน คือมันอากาศเย็นดี แต่ว่ามีลมพัด มีลมพัดเนาะ มีลมพัดดี เย็นๆ แต่ว่าฮ้อนหน่อยนึง เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาประมาณ 12 โมงแล้ว มาแต่เช้านะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาตั้งเครื่องหนักแด่ แล้วก็เลยรถไถนาของเฮามันต้องได้แล่นช้าๆ เนาะ ก็เลยว่ามาฮอดช้าหน่อยนึง ซึ่งนี่ก็คืองัวของไทบ้านของอาบูแพเองเนาะ บ่มีเกือเด้อ มันมาหาอาบูแพนะทุกคน เป็นตาย้านแฮง นี่ทุกคน จะมีงัวแล้วก็จะมีควายหลายๆ โตเลย ของบ้านเฮาเนาะ แบบว่าเขามาปล่อยอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นี่จะมีหญ้าแล้วก็มีแบบบ่อนกินหลายหั้นนะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าเฮาเฮ็ดนาเนาะ เฮาก็ไปปล่อยอยู่พู้นเนาะ มันจะมีบ่อนปล่อยบ่อนหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าเฮาล้อมฮั้วไว้ แล้วก็จะมีชาวบ้านหลายๆ คนเฮาไปปล่อยนำกันเนาะ แต่ว่าถ้าว่าช่วงที่แบบว่าเฮาบ่ได้ทำนาเนาะ เฮาก็มาปล่อยอยู่นี้ เพราะว่ามันจะสะดวกแด่ แล้วก็มันก็บ่ไกลแด่หั้นนะทุกคน นี่ทุกคน มีอีแม่กับน้องชายกำลังขุดขุมเนาะ กำลังเอาเสาตัวนี้ออก เพราะว่าเสาตัวนี้มันเลิกแด่ แล้วก็มันหนักแด่นะทุกคน มันดึงออกมันยาก อีแม่ก็เลยว่า เอาลูกสองคน เอาเฮามาช่วยเนาะ นี่ อามาเฮ้ยอดีแพเดียเหรอเมียบ้านในจั่วเหรอจะชู
哦，
อาเมียกูเบี้ย
吃火鸡啊！
อีแม่มาสร้างตูบตัวนี้เนาะมันเก่า
这么不大个关。
แม่มันเก่ามันโดนแล้วตั้งแต่อายุ ได้ประมาณ15 ปีนะอีแม่ว่าอายุเท่าเฮาเลยนะทุกคน มาก่อนดูยาเสียงอยู่
嗯。
นี่ทุกคนไม่ยังพูดอะไรเอาผู้แพ้ก็บ่ฮู้เนาะ เฮาจะได้เอาไม้ตัวนี้สร้างอีกเนาะเพราะว่าไม้ตัวนี้มันทนทางแฮนทุกคนเพราะว่าแบบถึงมันจะหลายปีแล้วแต่มันก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะนะนี่ หนักสุดเลย แล้วก็อยู่ในมันก็ยังใส่ได้อยู่ค่ะนะนี่
人家我就不来，我们养来的。
อาจจะแบบเท่ามา
哦，
เอาแผลบ่เห็นยังเลยเนาะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้สู้ๆให้สองแม่ลูก
就讲
<laughs> ย่า
是弄了点吗？
โอ้ โอ้หนักเด้ ย่าจะโอเค
哎，别说了。
不。
โอ้หนักเด้ หนัก
哎，不出来，不出。
不对不对。
不是本这咯。
哎呀，那个出了。
สองคนก็บ่ไหวนะทุกคนเพราะว่ามันหนักเนาะ
不多。嗯。Hello。
哦，热闹了么么？
这哪能啊？
哦，这别忙了啊！
นั่นน่ะตอนนี้หอไหนอย่างนั้นเลย
这不弄不就不弄了。
ซึ่งตอนนี้เนาะอาบูแพก็มีภารกิจเนาะ ต้องไปหากินตามธรรมชาตินะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้เอา ตัวที่แบบว่าเขาซ่อนป่ามาแล้วก็เลยว่าอาบูแพจะซ่อนป่าหน่อยนึงเนาะเพื่อเขาจะกินข้าวสวยมื้อนี้เนาะซึ่งมื้อนี้อาบูแพบ่ได้เอาข้าวอยู่บ่แม่เอาของกินอยู่เฮือนมานะทุกคนบ่ได้เอาหยังมาเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าบ่มีแดเนาะเราก็เลยว่าเขาจะหากินตามธรรมชาติเอาเนาะ
你是录家吗？
เวลาเฮาอยู่ไฮหรือว่าอยู่นาน่ะทุกคนเฮากินกับอีหยังก็แซ่บเนาะบ่ว่าจะกินกับแบบว่ากินกับผักก็แซ่บนะทุกคนหรือว่ากินกับ
那个毛蛋
เอาข้าวจามเจียวก็แซ่บนะแซ่บแซ่บ ว่าเลยแต่ว่าถ้าว่าอยู่บ้านเนาะต้องกินกับของที่มันแซ่บค่ะนะมันจึงสามารถกินได้เนาะ โย่ โย่
哦，可能。
ให้สองแม่ลูก
好，我也不能。然后就
ดึงเสาออกจ้า
啊，两百。
个。
เอา มันบ่เชื่อนะ
这个不是。
อู้บ่แม่ ไม่ให้น้องใส่แบกคนเดียวสั่น ให้เฮาแบกไม่เฮาเลยตกกระป๋องตายหั่นแหละ เฮาจะเฮ็ดอยู่หั่นนะทุกคนเฮาจะสร้างอยู่เทิงเนาะเพราะว่า เนื่องจากว่าเฮาสร้างอยู่นี่เนาะจะมีน้ำท่วมนะทุกคนเวลาน้ำใหญ่ๆมาเนาะช่วงฤดูฝนน้ำจะใหญ่ได้ทุกคนแล้วก็มันจะท่วมก็เลยว่าเฮาจะไปตั้งอยู่เทิงเนาะตอนนี้ อากาศร้อนจัดเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้อาบูแพจะพาทุกคนไปหาป่าน้ำกันเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะสามารถถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้เบิ่งบ่เพราะว่าอาบูแพจะไปหาคนเดียวเนาะซึ่งตากล้องก็บ่มีแต่อาบูแพก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเนาะซึ่งตอนนี้อาบูแพนี้มีอุปกรณ์อันนี้จะเป็นอันที่แบบว่าบูภาษาลาวคือกัน เขาจะเอาตัวนี้ไปซ่อนป่าเนาะแล้วก็เขามีถุงเนาะเวลาเขาได้ป่ามาเขาก็จะเอาใส่อยู่นี่เนาะ โอเคลุยไปกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตูบของ พี่น้องเนาะทางบ้านแบบว่าติดกันนะทุกคนแบบว่านาของเฮากับนาเขาจะติดกันเลยกันเลยว่าอันนี้เขาจะมาอาศัยอยู่ตูบเขาชั่วคราวหน่อยนึงเนาะ ไปกันเลย เขาจะหาแต่ห้วยน้ำอยู่ลุ่มนี่เนาะอยู่ลุ่มนี่แล้วก็เขาจะหาไปหอยอยู่เทิงเนาะแต่บ่ฮู้ว่าจะได้บ่ซึ่ง มีหลายๆคนหั้นนะเข้ามาหาตลอดหั้นนะทุกคนก็เลยว่า ถ้าว่าบ่ได้ก็บ่ต้อง <laughs> หัวเด้อทุกคน เพราะว่าบ่แพ้ก็มือใหม่แด่เนาะก็บ่ค่อยโดนๆนะทุกคนโดนๆแบบว่ามาหาจะนี่เนาะเพราะว่า โดนๆกลับมาบ้านแด่ก็เลยว่าบ่ค่อยได้มาหาแบบนี้เนาะ ถ้าว่าเป็นตอนน้อยนะทุกคนตอนน้อยอาบุแหก็มาหาตลอดเนาะออกจากบ้านน้อยนึงก็ไปหาปูหาปลาเก็บผักหาเนาะตลอดแต่ว่า ตอนนี้ก็แบบว่าใหญ่มาแล้วก็มีภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะทุกคนก็เลยว่าหาเงินแด่แล้วก็ เที่ยวไปนำแด่นะทุกคน ไปทุกคนจะมีงัวหลายเลย เพราะว่ามันบ่แม่นของเฮาอันเดียวของเฮาอย่างเดียวเนาะทุกคนแต่ว่าจะแม่นของไทบ้านหลาย ๆ คนเลยค่ะนะ งัวนี่ทุกคน ถ้าว่าเป็นของอาวุแพก็ดีโอเนาะ <laughs> มีหลายตัวแฮง โอเค ตอนนี้ ก็ลงน้ำแล้วว้าเย็นสุดเลย โอ้เย็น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  เย็นสบายเย็นสบายสบายมื้อนี้น่าจะบ่ได้ปลาแล้วแหละแต่ว่าน่าจะได้ อันลิ่นอันมวนหลายกว่านะทุกคน โอ้ยเนาะ มาหาปูหาปลาเด้อ เดี๋ยวแผ่ลงไปลมหน่อยนึงเนาะจะลงไปลมหน่อยนึงแล้วก็นี่ทุกคนอันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นต้นนี้อย่างเนาะ คล้ายๆคือต้นบอนนะทุกคนแต่บ่ฮู้ว่า แต่ว่าจะเป็นประเภทที่แบบว่าใหญ่กว่าต้นบอนนะทุกคน บ่ฮู้ว่าสามารถกินได้บ่เนาะ งามสูงกว่าบุแผ่ซ้ำนะ แม่ ว้าว เดี๋ยวอีนี่นะบุแผ่จะถามอีแม่เนาะตัวนี้แม่นต้นอีหยังเนาะบุแผ่บ่ฮู้ตัวนี้นะ เก็บของก่อน นี่ค่ะบุแผ่ได้ปลาแล้ว ได้2ตัวเนาะ อ้าว ประมาณนี้ได้ทุกคนนี่ทุกคนเราจะให้เบิ่ง นี่ มันก็บ่ได้ใหญ่เนาะแต่ว่าพอแบบว่า พอดีแซ่บ ได้2ตัวนี่ทุกคน นี่ เพนี่คืออ่ะคือนี่มาเลยเดียวไงเด จะมีปลาซิวเด้ทุกคน มีปลาซิวหน่อย แล้วก็จะมี เจอ ตัวนี้ก็กินนะทุกคน ถ้าจะมกกินเนาะแซ่บมก ปนกันเลยแล้วก็อ๋อมีกุ้งแน่นี่ทุกคน กุ้งธรรมชาติ เมื่อกี้ผู้แพ้ก็ได้ตัวนึงเนาะ น่าจะบ่มีอะไรละ มีกุ้งตัวน้อยตัวน้อยนี่เขาปล่อยให้มันใหญ่ซะ เห็นปลาอีกแล้วทุกคนอ้าว กุ้งใบใหญ่ๆนี่ กุ้งได้แล้วก็ มีป่าแดทุกคนป่าซิวหน่อยเอ้ยบ่แม่น เอ้ยป่าซิวหน่อยก็มีเนาะ นี่ มันตก นี่ทุกคน ในป่านี่1ตัว2 3 4ตัว ได้หลายแหง พอกินอยู่แล้วเนาะพอกินคาบนึง คนเอาแผ่ได้ปลา ได้ปลาได้แล้วก็ได้งูได้นะทุกคนแต่ว่างูตัวหน่อยเนาะเอาผู้แผ่ก็เลยบ่กล้าเอาให้น้องใส่มาเอาให้ <laughs> เอาลองอ่านอยู่ เอาลองไปเลย งอ่ะ
Ừ, giờ thôi từ từ là.
อ๋ออย่าอย่างนั้น ผู้เพเป็นคนที่ว่ากลัวงูสุดเนาะทุกคน เฮ้ยว่าจะเป็นตัวตายหรือว่าตัวนั่นก็ย่านแฮง อยู่มันจะได้น้ำมาเด
Ok.
มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้เบิ่งมีป่าด้วยนะทุกคน ไปดิสิดิสิ
Đi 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 đi.
ไปดิสิ ฮะเอ็งกะเลย 去嘛哎，别别别มันมีฮอลล์ตัวนี้เนี่ยอ๋อ นี่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวกัน
Đây.
ใส่เลยโอ้โห
Đấy.
เพลงสลอเดงสลอเด ได้ปลาแด้นะทุกคนเราก็ได้งูแด้ก็เลยว่าตกใจหมด เฮ้ย หาต่อหาต่อ โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ซ่อนป่ามาฮอดระยะทางแล้ว ซึ่ง เราก็ได้พอกินอยู่เนาะแต่ว่าเราก็จะซ่อนป่าไปฮอดอยู่เทิงน้อยนึงเนาะแล้วก็เราจะค่อยมาแต่งกินเนาะบ่นี่นะทุกคนคือมันเลิกแฮงอาบูแพก็เลยว่ามายืนเบิ่งว่า คือมันเลิกแท้ถ้าว่าอาบน้ำนี่น่าจะคักเนาะ อากาศคือเป็นใจแฮงบ่หนาวแล้วบ่ร้อน บ่นึงอาบูแพก็จะคอยเก็บผักกูดมาเนาะจะเก็บมาแต่อยู่เทิงลงมา ซึ่งผักกูดก็มีหลายเนาะอยู่แคมป์น้ำนี่แหละทุกคน แล้วก็เราก็จะมาหมกกินเนาะเมนูตอนสวยของเราตอนนี้เนาะ นี่เนาะทุกคนที่อาบูแพหาได้เมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ เบิ่งใกล้ๆเนาะ ว้าว <laughs> บ่ฮอดชั่วโมงเนาะที่อาบูแพหานะทุกคน นี่ ก็พอกินอยู่เพราะว่ามีแต่สามแม่ลูกเนาะ แล้วก็เราจะเก็บผักกูดไปนำเนาะจะเก็บผักกูดแล้วก็จะไปหมกกินเนาะ เนี่ยอาบูแพได้ตัวใหญ่2-3ตัวนะทุกคน ได้อันปลาคอตัวหนึ่งเอ้ยปลาคอปลากอ ปลาคอใหญ่มากฮอดแล้วเอาอยู่ไสเนาะ ปลาคออยู่ไสวะ นี่ทุกคน นี่ได้ปลาคอตัวหนึ่งนี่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  จะมันขี้ดื้อแท้ถ่ายมึงได้ดู นี่แล้วก็เฮาได้ ปลาที่มันสลัดเนาะนี่2ตัวนะทุกคน แซ่บๆน้ำกันเนาะทุกคนไปเก็บผักกูดน้ำกัน ไป นี่นะผักกูด ผักกูดอ่อนๆนะทุกคน อ้าว <laughs> เกือบตกเลย เกือบตกคลอง นี่ผักกูด เราจะเก็บผักกูดนี่ไปหมกกินนำกันกับ ป่าที่เราหาได้นะทุกคน นี่เลย ธรรมศาสตร์บ่ ธรรมศาสตร์สดชื่น อันนี้ก็ธรรมศาสตร์โพด นี่ คาดว่า งัวกับควายบ่กินหมดเนี่ยมันจะมีหลายกว่าดีอีกนะทุกคน เดี๋ยวแห่เก็บผักกูดก่อนเด้อแล้วก็เอาแห่จะไปให้กินแล้วเนาะ แห่กับอีแม่เนาะกำลังมาหมก ของกิน อันนี้จะเป็นเหือดยุครัวเมา
มาบองลู
อันยอดของ ต้นกล้วยบ่วะ
อืม
ยอด ต้นกล้วยเนาะทุกคน <laughs> เอิ้นอยากซะ อันนี้แซ่บเลยทุกคนถ้าเอาใส่กับผักแล้วก็เอาใส่กับปลาที่อาบูแพหามาได้นี่มาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆนี่ปลาเนาะ มีปลาซิวด้วย <laughs> ปลาซิวตัวหน่อยแดงนะทุกคนแล้วก็มีตัวใหญ่พร้อมนี่ตัวใหญ่ก็มีเนาะ นี่โอ้ พอกินอยู่เนาะสามแม่ลูกเฮา แล้วเฮาจะเอาเกลือแป้งนัวไปไหนแม่เอาเกลือแป้งนัวใส่แล้วก็เอามาเผ็ดใส่แล้วก็ยำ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 ให้มันเข้ากันแล้วก็เฮาจะไปหมกอยู่ ลุมพุ่นเนาะทุกคน โอเค还这嘛哈来了，那我就没得说多。
你好啦，这个是，这个是啷是啷是不是啷？嗯，这个是啷啷啥？
ซาพีซาเลซาเดซาพีซาเลเอ้ทุกคนตอนนี้อาบูเพกำลังให้อาหารงัวเนาะ บ่แม่น ถ้าเอาเกลือให้นะให้เอาเกลือน้ำแห้เกลือน้ำแร่ เกลือน้ำแร่หั่นแหละเอาเกลือเอาน้ำผสมกับเกลือเนาะบ่แม่นทุกคนก็แท้เอาว่าก็ให้กินอยู่เนาะนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้ของอาบูแพเนาะจะเป็นตัวผู้แล้วก็ย่างตัวแม่ย่างตัวแม่เนาะตัวแม่นี่บ่ฮู้ไปไสนะทุกคน เหลือแต่ตัวเดียวเอ้ยจิโม่แล้วจิโม่แล้วพอแล้วเอ้ย ตัวอื่นนี่ก็แท้ว่าก็ให้คอยให้งัวคอยกินนะบ่แม่ให้เจ้ากินนะอ้าวว้าวน่าขึ้นหน่อย เหยียบตีนเอาผู้แม่แล้ว เจ้าเหยียบตีนข่อยเนี่ยอ้าว โอ้ย กินจนอีหมดแล้ว หมดแล้ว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 เด้อหมดแล้วเด้อ นี่นี่นี่อีหมดแล้วนะ พอเนอพอเนอพอแล้วเนอ ย้ายไว้ไว้ทุกคนได้ประมาณ 3-4 ปีซื่อๆเนาะ ตอนนั้นตอนที่อาบุแหมาหันยังตัวน้อยๆอยู่ซ้ำนี้ <laughs> กินหอดเปลือกแล้วบัดนี้ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยโอ้ยหมดแล้ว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  โอเคพอแล้วมานี่นะคะมาเต้นกินนะทุกคนอู้เยี่ยนะมาบะเยี่ย ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เรากำลัง ถ่าให้มันสุกอยู่เนาะทุกคน นี่ของแสบของเรา ในขณะนั้น จะมีเพื่อนๆหลายๆคน นี่นะคะ มาชมมาเชียร์กำลังใจให้กัน <laughs> อย่านะมันหมดแล้วโอ้ย มาเด้อมากินข้าวเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อไอ้รอน้ำหวานนี่เราจะไม่เอา
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
มากินข้าวเด้อมากินข้าว
มากินข้าวนำกันเด้อ
จะเป็นข้าวเจ้าเนาะเรากิน
อยู่นาเด้อ
นี่ดูกัน กินข้าวหรือเสียงเงา
แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย
ทำไรจะยังมากินเถอะ จับเจียวนะคะ แซ่บ
Bunda
แซ่บ
อืม
โอ้โห
Ai bunda asing na.
อันนี้มันจะเป็นต้น หอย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  <laughs> ต้นกล้วย
เดี๋ยวขึ้นมา
เรียกต้นกล้วย เดี๋ยวรอ เนี่ย กุ้งอ่ะ มีกุ้งตัว <coughs> มีกุ้งหลายตัวทุกคน มีกุ้งตัวใหญ่แดง นี่ก็มันกุ้ง แซ่บกินข้าวกันเด้อทุกคน นี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็นอาหารสวย <laughs> มันจะใหม่น้อยนึง ใหม่แต่ว่ามันก็แซ่บเนาะเราจะกินตัวที่มันบ่ใหม่นะทุกคน
บิจนะเอา
นี่ มีกุ้งมีปูมีปลา มีทุกอย่างเลย
เราจะเยอะแบบ
โอ้โห มาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อเฮาอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็เอามือจกเลยเนาะทุกคน เฮาล้างสะอาดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวฟืนเนาะข้าวฟืนที่เอามาแต่เฮือนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลวกผักเนาะ มีมะเขือพร้อม มะเขือแดง นี่